สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องบอลตามควายนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM เก้าสิบเก้า นะครับ มาวิเคราะห์ฟุตบอลช่วงเช้าๆ แบบนี้ ก็แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยบอลเช้าเป็นพระเอกเลยนะครับ เพราะว่าบอลลีกใหญ่ๆเนี่ยปิดซีซั่นไปหมดแล้วทั้งพรีเมียร์ลีกซีเรียอาลาลิกาสเปนช่วงนี้ก็ต้องไปดูที่บอลบราซิลบอลอาร์เจนนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าช่วงหลังเนี่ยแหมกำลังเข้าฟอร์มด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มีมาฝาก สาม ทีมเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากด้วยนะฮะ ใครชอบลุ้นชอบเชียร์หรืออยากเข้ากลุ่มมาแลกเปลี่ยนทัศนะฟุตบอลเนี่ย สามารถแอดมาได้นะครับ พิมพ์ S I S O N แล้วก็ เก้าเก้า นะครับ S I สน เก้าเก้า นะครับ อย่าลืมนะฮะ เข้ามาร่วมพูดคุยกันแล้วก็เรียกได้ว่ามีเพื่อนๆ รออยู่เพียบนะครับส่วนวันนี้ครับ สาม คู่เนี่ย ก็มองที่บอลอาร์เจนตินาบอลปารากวัย แล้วก็เอกวาดอร์นะครับ โดยอาร์เจนตินาเตะหกโมงนะครับ เอกวาดอร์เนี่ยเตะเจ็ดโมงแล้วก็ปารากวัยเนี่ยหกโมงครึ่ง ซึ่งอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นเกมระหว่างทางด้านอินเดเพนเดนเต้นะเจอกับซาเมียนโต แน่นอนชื่อชั้นเนี่ยอินเดเพนเดนเต้ทีมใหญ่กว่านะครับ นี่คือทีมเก่าของเซอร์คิโอเกโรกุลนะ ซึ่งถ้าดูในอันดับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยอินเดเพนเดนเต้อยู่อันดับ ยี่สิบสาม นะครับ ค่อนไปทางท้ายตาราง ส่วนซาเมียนโตอยู่อันดับ สิบสาม นะครับ ซาเมียนโตมี ยี่สิบห้า แต้ม อินเดเพนเต้มี สิบแปด ก็ห่างกันอยู่ เจ็ด คะแนน แต่ยังก็ตามเนี่ยวันนี้เล่นบ้านอินดิเพนเดนเต้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยแกว่งพอๆกัน แต่เกมในบ้านอินดิเพนเดนเต้เนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้ว สี่ เกมนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง มีนัดสวยๆ อย่างชนะติเกรแล้วก็ชนะเบลกาโนได้ ส่วนฝั่งซาเมียนโต้เนี่ยนอกบ้านถือว่าห้าหลังสุดแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ชนะ สอง ก็เรียกได้ว่าฟอร์มไม่ค่อยแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยคู่นี้เจอกันล่าสุดอินดิเพนเต้ในบุกชนะที่บ้านซาเมียนโต้ได้เลย สองหนึ่ง เพราะนั้นวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านถูกยกให้เหนือกว่านิดเดียวให้เชียร์อินดิเพนเดนเต้ครับ น่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย แล้วก็มีโอกาสเบียดชนะได้จากการที่ได้เปรียบเรื่องความคุ้นเคยเล่นในสนามตัวเองนะครับ คู่นี้เชียร์อินดิเพนเดนเต้นะครับ ส่วนคู่ สอง ครับ ไปดูที่ฟุตบอลปารากวัยนะครับ เกมเวลา หกโมงครึ่งลิเบอร์ตาดนะครับ เจอกับอาเมเรโน คู่นี้ชัดเจนนะครับลิเบอร์ตาดคือทีมยักษ์ใหญ่ของปารากวัย แล้วก็ส่งออกนักเตะดังมากมายทั้งทางด้านมิเกลอามิรอนอะไรพวกนี้ก็มาจากลิเบอร์ตาดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยลิเบอร์ตาดอันดับหนึ่งจ่าฝูง เจอกับอาเมเรโนอันดับ หก คู่นี้เนี่ยลิเบอร์ตาดเหนือกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเจอกันก็ชนะถึง สี่ จาก ห้า ครั้งหลัง แล้วก็ฟอร์มในบ้านเนี่ยลิเบอร์ตาดชนะถึง สาม จาก ห้า นัดนะครับ มีแค่แพ้ในบอลถ้วยของเวลาไปเล่นโคปาลิเบอร์ตาตอเรสระดับทวีปนะครับ ที่เหลือคือเจอทีมในบ้านเดียวกันเนี่ยชนะหมด ส่วนอเมเรียโนเนี่ยนอกบ้านยังมีนัดที่แพ้สปอร์ติโวทรีเดนเซ่มีแพ้นาซิอองนาวแล้วก็มีเสมอเลนซิสเตนเซีย เพราะนั้นเกมนอกบ้านยังไม่เนียนนะครับ คู่นี้ให้เชียร์ลิเบอร์ตัด น่าจะชนะได้ค่อนข้างแน่และมีลุ้นชนะขาดด้วย คู่นี้บอลปารากวัยเชียร์ลิเบอร์ตัดนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยไปดูที่เลกวาเอ่อบอลเอกวาดอร์นะครับ เกมเวลา เจ็ดโมงตรง ยูนิเวอร์ซิดัดคาโตลิก้านะทีมใหญ่เจอกับมูชุกรูน่าคู่นี้ก็เหมือนคู่เมื่อสักครู่นะครับ เป็นทีมใหญ่ประจำลีกเจอกับทีมที่ไซส์รองๆลงมา คาโตลิก้าเนี่ยอยู่อันดับเก้านะครับ มี สิบแปด นัดอ่ามี สิบแปด แต้มจาก สิบสาม นัด ส่วนมูชุกลูน่าเนี่ยเพิ่งมี สิบสอง แต้มจาก สิบสาม นัดเป็นรองบ๊วย เพราะนั้นวันนี้เนี่ย คาโตลิก้าบังคับชนะ ผมเชื่อว่าน่าจะทำได้นะ เพราะว่าฟอร์มดีมาก ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ย ห้า เกมหลังสุดแพ้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง ชนะเกมเดียว เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยคาโตลิก้าเหนือกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าล่าสุดเจอกันก็คาโตลิก้าชนะได้ สองหนึ่ง อย่างเงื่อนไขแค่ชนะก็ได้เฮแล้วให้เชียร์ยูนิเวอร์ซิดัดคาโตลิก้านะครับในบอล เอกวาดอร์เวลา เจ็ดโมงนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยสามคู่บอลช่วงเช้าเนี่ยมองไปที่อินเดเพนเดนเต้นะครับกดไลค์เลยในอาร์เจนตินาเชียร์ลิเบอร์ตัดในปารากวัย แล้วก็ปิดท้ายที่ทางด้านยูนิเวอร์ซิดัดคาโตลิก้าในบอลเอกวาดอร์นะครับอ่ะก็น่าจะเป็น สาม ทีมที่แนะนำเลยของวันนี้นะครับ ส่วนย้ำอีกทีนะครับ ใครอยากเข้ามาพูดคุยเรื่องทรรศนะฟุตบอลเนี่ยสามารถแอดมาทีม S I S O N แล้วก็ เก้าเก้า นะครับ อย่าลืมนะฮะเข้ากันมาจะได้ร่วมพูดคุยกันแล้วก็หาเพื่อนลุ้นเพื่อนเชียร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ